โอ้นี่มันดาบพิฆาตอสูรนี่ โอเนซุโกะซื้อยาคือมากี่มือสันละบือละบาโว้โว้โว้โอ้ยสนุกจังเลยอ่ะฮ่า
<laughs> ช่วงนี้บันนี่กับชายเกิลทำอะไรเนี่ย เฮ้ ได้ยินเสียงเหมือนดูการ์ตูนเลย นั่นมัน เฮ้ยมองไม่ชัดเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่าเดี๋ยวต้องย่องก่อนจะพับพับพับย่องอย่าให้บันนี่รู้ตัวทุกฝีก้าวของด็อกเตอร์ย่อมเงียบสงัดไม่มีใครรู้ตัวหรอกเฮ้ยโอ้ บันนี่ดูอะไรเนี่ยเฮ้ยได้การละ ย่อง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 ปั๊บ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  ฉันเห็นแล้วบันนี่ช่วงนี้ชอบดูดาบพิฆาตอสูร ซื้อยาคูมากี่มือฉันยังกินไม่หมดลองงี้ป่ะเนี่ยเห็นเมื่อกี้ฟังบันนี่มา <laughs> เห็นพูดถึงเนซุโกะด้วยเดี๋ยวฉันจะไปทำการทดลองเอาเนซุโกะให้เป็น NPC Nextbot น่ากลัว ออกมาให้บันนี่ได้เห็นเลยทีเดียวแต่ไม่รู้ว่าบันนี่จะกลัวหรือเปล่าถ้าบันนี่กลัวก็ดีเลยตามแผนฉัน <laughs> ย่า ไปดีกว่าไปสร้างตัว NPC เนซุโกะดีกว่า
Mind&Nat
ซื้อยาคือมากี่มือฉันก็กิน้ไม่หมด
โอ
อย่าคูว่าอย่าคือ อย่าคือ โอดาเดดลามาลาโนบิตาชิซุกะระโนเบดาดดมบดีบดมันเดอดูบาดีเดเดดากระบวนท่าที่หนึ่งปราณวารีว้า
โหบันนี่เธอจะเป็นพระเอกของเรื่องเหรอ
ฉันก็เคยดูเปล่า
เคยดูสิ
ทุกคนเคยดูไหมครับ
ทุกคนน่าจะเคยดูหรือเปล่า ใครเคยดูคอม่เมนต์บอกชายเก้าหน่อยว่าชอบตัวไหน
ใช เรื่องอะไรนะ เรื่องอะไรนะไทเกอร์เธอรู้ไหม
ฉันรู้เพราะฉันเคยด
เรื่องอะไร
ู ดาบพิฆาตอสูรไงล่ะ
ไม่ใช่โดเรมอนเหรอเมื่อกี้ฉันร้องโนเดบอนเดโนบิตาชิชิกาใช้เอ็นสตูดิโอไม่ใช่เหรอ
<laughs> คนละเรื่องกันแล้วบันนี่ก็
ฮ่า รู้ได้ไงเนี่ยโอ้กำลังมันมากเลยเขาดูกันไปกี่ปีไม่รู้แต่บันนี้เพิ่งดูดาบพิฆาตอสูรว้า
โอ้โหนี่เธอไปเรียนกระบวนท่าที่เท่าไหร่มาเนี่ย
กระบวนท่าที่หนึ่งปลาลมตด
เย้ยไปดีกว่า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 
ฉันล้อเล่นฉันทำเสียงเฉยๆ
โอ้ยว่าแต่นี่เธอมาเล่นจนถังขยะล้มไปหมดเลยเหรอเนี่ย
กระบวนท่าที่สองปลาลม
เออโอ้ยแต่ละท่าของเธอ
ฮ่า
โอ้ยฉันว่าเธอไม่ควรใช้กระบวนท่าพวกนี้เลยอ่ะ
ใช้เก้า damage รุนแรงไหมปลาลมป้า
เอ้ย Damage มันรุนแรงมาก
โอ้ยเล่นไปเล่นมาแล้วหิวหิว
ไม่หิวได้ไงล่ะ ก็นี่มันจะเที่ยงแล้วฉันยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยน่ะ
เอ้ยจริงด้วยชายเกิลฉันดูการ์ตูนเพลินไปหน่อยขอโทษทีฉันเพิ่งนัดเธอเมื่อตอนเช้าแต่ฉันติดการ์ตูนเลยบัดดูการ์ตูนเสร็จตอนเที่ยง
ว่าแต่นี่บันนี่
ตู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 
เธอจะพกดาบพิฆาตอสูรของเธอไปตลอดเวลาเลยเหรอ
ใช่ปลาลมตด โอ
<laughs>
้
โอ้โหยนี่พลังตดของเธอเหรอกระโดดไกลเชียว
ใช่โอ้ยตายเขามันไม่น่าภูมิใจเลยนะเนี่ยทุกคนอย่าทำตามบันนี่เด็ดขาดนะโอ้ชายก็ดูภูมิใจมากเลย โอ้ให้ตายเถอะ
โอ้โห
ไม่ได้นะน้องๆจะไปตดในที่สาธารณะไม่ได้
ต้องตดยังไงอะแอบตดเหรอหรือว่าตดเนียนๆน่ะ
ใช่เดี๋ยวบันต้องให้บันนี่สอนอีกแล้ว
ไหนไหนไหน
เอโอ้ยปวดตดจังเลยลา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 
<laughs> โอ้เงอตดแถมทิ้งกลิ่นไว้ด้วยอ่ะฉันไปดีกว่าบันนี
ว้ายกลิ่นเหม็นจังเลย
่
ปลานวาลีจ้า ปลานวาลูจี้
เฮ้ยปานวาลีปานวาลูอะไรของเธอเนี่ย
ปลานบันนี่ว้าถึงแล้วร้านลุงโอ้ไม่ต้องเหนื่อยเลยอุตส่าห์ไปฝึกกระบวนท่ามา
โอ้ ว่าแต่เธอไปฝึกกับใครอ่ะ
เอ้ยพวกเธออะไรกันเนี่ย
โอ้ชายเกิลฉันว่าฉันมาผิดร้านแหละ
ถูกแล้วถูกแล้วลุงแค่ล้อเล่น
โอ้ยแล้วลุงไปยืนอะไรบนนั้น
นั่นสิลุงลุงทำอะไรอยู่หรอ
จึง
ลุงขา
ว่าไง
ลุงทำอะไรอะปีนขึ้นปีนลงใหญ่เลย
จึง ช่วงนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเท่าไหร่เลยมันต้องออกกำลังกายหน่อยชายก็ช่วยนับหน่อยนะ1 2 2 ครึ่ง
ค่ะ
2 เศษ 3 ส่วน 4
ลุงยังไม่ขยับเลยนะลุงทำไมลุงนับแล้วล่ะ
ไม่ออกดีกว่าลุงจึง ลุงจึง ลุงจึง ลุงจะมากระโดดตามบันนี่ไม่ได้นะเอาแล้วทำไมฉันจะกระโดดไม่ได้ล่ะ ลุงจึง
ตลกจังเลยอะ
ชายเกิล ลุงเต็มเป็นอะไรเนี่ย
ลุงจะออกกำลังกาย
ลุงจึง
<laughs> ปกติเขากระโดดตบแบบยกแขนลุงกระโดดเฉยๆน่ะ
ลุงมา3 2 1นับ1 ถึง 10นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
หนึ่งสอง สาม สี่ หก เจ็ด เก้า สิบ
ชายเกิลฉันว่าลุงแข็งแรงแล้วแหละ
ฉันก็ว่าฉันแข็งแรงแล้วแหละพวกเธอสองคนวันนี้จะมากินอะไรกันล่ะ
กินไก่เหมือนเดิมมาลุงมีไหม
อ๋อฉันเตรียมไว้ให้พวกเธอแล้ว ว่าแต่ไก่ ที่พวกเธอจะกินเนี่ยต้องเป็นรสชาติแบบไหนพอดีลุงคิดเมนูใหม่ขึ้นมา
อ๋อเมนูอะไรเหรอลุง
ไก่อบฟาง
แล้วมันใหม่ตรงไหนเนาะ
มันก็เป็นเมนูทั่วๆไปนี่นา
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ ไก่ปลานวาลีอมน้ำผึ้ง
โว้ว
พวกเธอเอาไป
ลุง นี่ลุงก็อินเทรนด์เหมือนกันนะเนี่ย
ว้าว ว้าวว้าวว้าวน่ากินจัง
จึง
ชายเกิลฉันว่าเรารีบกินรีบไปดีกว่าอยู่ตรงนี้สงสัยเราน่าจะ
<laughs> น่าจะอะไรเหรอ
ฉันพูดได้ไหมเนี่ย
พูดเบาๆพูดเบาๆกระซิบกับฉัน
ฉันว่าลุงไปหมดแล้วแหละสมองเนี่ยพวกเธอว่าอะไรนะไม่มีอะไรลุงกินไก่เหมือนเดิมยำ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 
กินไก่ดีกว่า เอาลุงมีตัวเดียวเองเหรอ
อีกตัวของชายเกิลออกไปชายเกิลพร้อมนะ
ไหนอะ พร้อม
เอาไปว้ายน่ากินจังยำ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 โอ้ยไม่ทันชายเกิลอ่ะ
<laughs> ในที่สุดชายก็ได้กินแล้ว
โอ้ยเซ็งจังเลยลุงแล้วไปยืนทำไมอีกแล้วเนี่ย
ลุงกระโดดพร้อมบันนี่อ่ะ
อาจารย์ปั๊บปั๊บอาจารย์ปั๊บปั๊บอาจารย์ปั๊บปั๊บลุงขึ้นไปอยู่บนนั้นทำไม
<laughs>
เฮ้ฉันมาเราเลิกสนใจลุงดีกว่ายิ่งสนใจเขายิ่งได้ใจนะดูดิเขาขึ้นไปยืนอีกแล้วนะ
ฉันว่า ใช่ฉันว่าเราไปกันเถอะบันนี่
นั่นน่ะสิไปดีกว่า
ลุงไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
ลุงไปแล้วนะครับเอ้ลุงแปลกๆนะช่วงนี้เนาะ
อุ้ยบันนี่ฉันรู้แล้ว
อะไร
ลุงต้องแอบไปดูดาบพิฆาตอสูรเหมือนกันแน่เลยนะลุงกำลังฝึก
อ๋อลุงกำลังจะฝึก
ใช่
ว้าวฝึกเหมือนเราเลย
<laughs> โอ้ยแล้วลุงก็ทำเนียน
อุ้ยฉันว่า ใช่ลุงก็ประจำเนียนชายเกิล ฉันว่าเราไปเล่นอะไรกันดี
ไปเล่นอะไรหรอ
เล่นอะไรดีอะ
อ๋อไหนๆเธอก็ ฝึกลมปราณหลายๆอย่างมาแล้วใช่ไหม
ใช่
งั้นก็ไปเล่นตามทางเดินกันเถอะเธอก็ไปเล่นฝึกลมปราณของเธอไปเลยเดี๋ยวฉันจะคอยดูให้
ได้เดี๋ยวฉันจะฝึกลมปราณนะว้า
โอ้
ย่า วู
นี่ปานสายฟ้าหรือปาน้วาลีหรือปานลมตดของเธอเนี่ย
ว้า ว จะปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยเหนื่อยแล้วชายเกิลฉันว่ากลับบ้านดีกว่าเฮ้ยเริ่มบอกเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย
ชายเกิลร้านลุงเมื่อกี้มีโปสเตอร์เนซึโกะด้วยเหรออุ้ยโปสเตอร์ตาแดงเชียร์ไปดูดีกว่าอุ้ยสงสัยลุงรู้ว่าพวกเราชอบเนซึโกะก็เลยไปเอามาแน่เลย
ตอนออกมาแล้วก็ไม่เห็นนะ โอ้ยบันนี่ดูเนซึโกะส
ว้าวอุ้ยมันไม่มีไม้ไผ่ที่คาบอยู่ตรงปากอะชายเกิล
ิ มันมีแต่ปากน่ะ
ใช่แต่ตัวนี้น่ารักมากเลยดูสิหันมองตามเราตลอดเลยอะแต่ตาแดงเกินไปอะมันตาแดงเกินไปอะชายเกิล
ใช่ใช่ใช่ โหยตาแดงเรืองแสงด้วยนะมีเขาด้วยน่ะ
ใช่ มีเขาด้วยว้าว
โอ้ยฉันว่านี่ต้องเป็นโปสเตอร์คอสเพย์แน่เลยแถมเป็นโปสเตอร์ 3D อีกต่างหากแบบไม่ใช่
ใช
3D สิโฮโมแกรมน่ะบันนี่
่ ใช่โฮโลแกรมโฮโลแกรมสวยมากเลย
เออโฮโลแกรม ใช่ใช่ใช่
โหเจ๋งมากอะร้านลุงนี่ไฮโซจริง้เลยลุงนี่ทุ่มทุนจริงๆเลยรู้ว่าเราชอบก็ไปเอามาให้แต่ว่าตัวนี้มันแปลกนะมันไม่เหมือนเนซึโกะทั่วไปนะตัวนี้มีเขาด้วย
โอ นั่นสิบันนี่แถมตาแดงอีกต่างหากแต่ปกติเนซึโกะต้องคาบไม้ไผ่
ใช่อันนี้ฟันแหลมจังลิ้นอย่างกับงูเห่าเลยดูดิ
ถ้าไม่คาบ เฮ้ยใช่ใช่ใช่บันนี่
เฮ้ยแต่เนซึโกะก็เป็นปีศาจนะสงสัยร่างนี้เป็นร่างปีศาจชายเกิล
เอ้ยฉันก็ว่างั้นแห้ละเพราะว่าไม่ได้คาบไม้ไผ่ไง
เอ ยสวยจัง ใช่ลืมเอากล้องมาชายเกิลฉันอยากถ่ายรูปตรงนี้กลับบ้านดีกว่ากลับบ้านก่อน
อุ้ยอุ้ย งั้นไปเอากล้องกันเถอะบันนี่ไปไปไป
ใช่ใช่ใช่ไปเอากล้องไปเอากล้องไปเอากล้องที่บ้านดีกว่าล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 า
ไปไปไปเร็ว อย่า บันนี่เธอต้องรีบไปนะ
โอ้ยอยู่ที่มันมองตามตลอดเลยชายเกิล
อย่างเจ๋ง
อ้าวเดินได้ด้วยแฮะ
โอ้
อ้าว
โฮโลแกรมอะไรของลุงเนี่ย
อ้าว
บันนี่ฉันรู้สึกว่า
จะรู้สึกว่า มันเป็นตุ๊บตับตุ๊บตับอะไรตรงร้านลุงเมื่อกี้
ฉันรู้สึกว่าร้านลุงมันขยับขยับ
อุ้ยมันมาหาเราด้วยอ้า
เล
ย
ยมันไปแล้ว
หายไปเล ย
บันนี่เธอเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยเจ๊เกิลลุกแล้ว
โอ้
โอ้ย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 
เธอลงมา
สูง โอ้ย
โอ้บันนี่เธอหาย
โอ้ย เออ
โอ้นี่เธอไปฝึกปราณอะไรมาอีกเนี่ย
โอ้ย โอ้ยปลาอะไรไม่รู้งงไปหมดเลย
เฮ้ย
ให้ตายเถอะ
โอ้ยว่าแต่เมื่อกี้
นี่ต้องเจอดาบพิฆาตอสูรของจริง
เนซึโกะตอนเป็นอสูรจริงๆแล้วแหละบันนี่
ใช่ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละฉันไม่กลัวหรอกเพราะฉันมีพลังไฟ
แต่บันนี่เธอจะไปฆ่าเนซึโกะไม่ได้นะว้าย
อะไร นี่แน่พลังไฟ พลังไฟพลังไฟ ยาพลังไฟพลังไฟยา
ไม่อยากให้ฉันจะอยู่กับเธอฉันจะอยู่กับเธอเว้ย
ชายเกิลโดนไฟเผาว้า
โอ้ ยฉันจะตายแล้วโอ้ย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
คอยยังชั่ว
อ่ะลองใหม่พลัง lightning ยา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 
ไม่บันนี่เธออย่ามาลองกับฉันเลยเธอไปลองกับเนซึโกะเลย
อ๋อเหรอโอเคได้จัดการให้นี่เพิ่มเลือดให้ปึ๊บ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 
นั่นเธอเพิ่มเลือดให้ตัวเองหรอก
ใช่เพิ่มเลือดให้ตัวเองโอเคไปชายเกิลเราไปจัดการกันดีกว่าเมื่อกี้ฉันเห็นวิ่งไปทางนี้เจ้าเนซึโกะตัวร้าย
ไปไหนแล้วน่ะ
เดี๋ยวต้องเจอบันนี่พลังลมปราณ
<laughs> ไม่ใช่ลมปราณตดนะ
อ่ะไม่ใช่ชายเกิลว่าแต่อยู่ไหนแล้วเนี่ยอย่าให้บันนี่เจอนะเฮ้ยตกใจหมดเลย
ว้าย ชายก็ตกใจ
มาสิยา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 โอ้โหไม่ทำ damage อะไรเลยชายเกิลดูสิว้าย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 าเฮ้ยไม่ทำ
โอ้ย
damage เอาไงเดียชายเกิล
เว้ย
อ้าวชายเกิลยาว้า
โอ้
ฉันว่าคงต้องปล่อยเจเนโกะนี้ไปแล้ว
ก็ว่างั้นแหละ
ชายเกิลรู้สึกแปลกๆทะแม่งทะแม่งไหมทุกครั้งที่ฉันชอบอะไรต้องมีตัวอะไรอย่างนั้นออกมาฉันว่าต้องเป็นฝีมือของด็อกเตอร์อีกแน่เลย
ด็อกเตอร์แน่นอน 100% น่ะ
ทุกคนถ้าอยากให้บันนี่กับชายเกิลจัดการด็อกเตอร์ให้ได้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันเข้ามาเยอะๆเลยนะขอที่ 2,500 ไลค์นะสำหรับวันนี้บันนี่ขอตัวไปพักก่อนโอ้ยไม่ไหวแล้วบ๊ายบาย
ก็ขอไปโรงพยาบาลก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย